มาอะไรมาร่วมอะไรมา อะไรแข่งกัน คนรู้เลย วันนี้วันเสาร์แล้ววิ่งให้หมดไปเลย พอเสร็จเลย
ครึ่งหลัง
ช่วยกัน3 แต้มครับ ไปใน FC สู้ ไปคาสิเมโลเจ้าแล้วล่ะ จานพินไป
เอา
จะมายืนถ่ายวิดีโออะไรตรงนี้
พี่นัดพลาดด้วยครับ
ครับผม มันไว้ ถ้ามันไม่ไหวก็
ได้ครับ อันนี้มันอ่อนมากเลยครับ ไม่มีที่เติมลมเหรอ
ลูกเมื่อกี้อยู่ไหน
เอาละครับช่วงเกมแรกครับเวลาหลังครับการต่อกับปีเนาะ เป็นทางด้านไฟเดนไนครับขยับขึ้นนำห่างไปเลยครับคือเวลาแรก นี่นะครับ4-0เอาละครับยกยาวๆมา ติดตะข่ายด้านบนครับผู้ตัดสินขยับมาเป็นลูกทุ่มครับพี่น้อง ไอออส เอาเลยครับโยที่ด้านซ้ายครับของทางด้าน นี่แหละครับแม่ไฟได้ไหนยกมานี่ครับช่างโก้ NK Service ดีดมาที่15ยังไงจานพินคืนมาที่ช่างโก้ ยังไม่ผ่านตัวบอลเฮาครับสาดยาวๆมาติดทางด้านแมทธิวบอลแรกยังไม่อยู่ที่ทางด้าน พี่นนท์นี่ครับต่อส้นมาที่ทางด้านภูพิน เอาละครับไหลมาที่ทางด้านแดนกลางขยับมาที่แดนขวาสำหรับตัวบอลเฮาครับไหลช่องนี้มาแล้วก็ปัง ยังอยู่ เอาเลยครับนี่ เอาเลยครับยกยาวๆมาแดนหน้าครับโกบอลเฮาเอาละเว้ยติดศีรษะ นี่แหละครับแม่ผู้เล่น ของตัวเองครับนี่ผู้รับตัดสินบอกว่าไปลูกตั้งเตะจากปากประตู เอาละครับขยับมาที่แดนซ้าย ยกมาที่คุณครูพินบอลแรกไม่ดีโอ้ยังช่วยกันแก้ไขเปเดีย เสียบอลได้โกบอลเฮาไหลคืนมาแล้วก็ไหลปั๊บ ยังไม่ได้จบครับติดขนาดนี้แหละครับแม่แมทธิวขยับมาที่แดนซ้าย โอ้โห เพื่อจังหวะนี้ครับพี่นนท์ครับไม่ดีครับออกข้างไปซะแล้ว เอาละครับอยู่ที่เซนเตอร์แบ็คครับแม่จะขยับยังไงครับสำหรับโกบอลเฮาส์ครับแม่ โอ้โห ยังเจาะไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ครับนี่ยังอยู่ที่ทางด้านผู้เล่นบุกขอคืนหลังมา ขอรับมา อยู่ที่แดนกลางช่องนี้เอาเลยชิงมาแล้วควายมาแล้วลูกนี้แล้วก็ปังเรียบร้อย เช อัชชาแม่ถือบอลจังหวะนี้ครับแม่ โอ้โห ตีให้แตกที่เรียบร้อยครับลงน้ำสีเหลืองอย่างทางด้านโกบอลเฮาส์ครับ1-4ครับพี่น้อง ไอโอ๊ตโอ๊ตมาแล้วเนี่ย ใครเรียกวะ ตะวันไอโอ๊ตมาแล้ว วัชรินวัชริน ยังอยู่ที่ทางด้านแดนขวาครับสำหรับนี่แล้วครับนี่ เจ้านนท์ ขยับมาที่ โจโก้คืนมาที่เปเดีย แต่ผ่านโกบอลยังไม่ได้ครับ อยู่ทางด้านคุณครูพินครับจะยังไง ไม่ยังช่วยไว้ได้ครับอาจารย์พินครับนี่ เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านโกบอลเฮาแท็กมาพี่นนท์เสียบอลแล้วกดซ้ายกดขวาโอ้โห ยังไม่ได้ครับเป็นลูก corner kick ครับที่มุมทงฝั่งทางด้านแดนซ้ายไหลมาช่องนี้แตะขวาแล้วก็ปังสลับทางด้านคุณครูพินครับนี่ออกหลังไปฮะ ไหลมาหน้าปากประตูโดนอ่านไม่ได้ครับเจ้ามอนแม่แตะผ่านไปที่แดนขวาเจ้ามอนนี่ก็ออกทางไปแล้วครับโดนสไลด์ ขยับมาเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านนี่แหละครับนี่ไปสุดท้ายครับ เรียบร้อย เอาเลยครับแม่ขยับสกอร์นำห่างไปแล้วครับสำหรับไฟเดไนท์ครับ5-1ไปแล้ว โอ้โหนี่แหละครับต้านไม่อยู่ครับร่องน้ำสีเหลืองอย่างทางด้านโกบอลเฮาครับนี่เคาะบอลมาที่แดนซ้าย ผมประชาสัมพันธ์นะครับรายการหน้านะครับแข่งขันทุกวันอังคารนะครับเริ่มวันที่3มีนา รุ่น30บวกนะครับ30ปีขึ้นไป เลทอาวุโสแล้ว30ปี อายุ30ถึง34ลงได้3ท่านใช้พศ2539ใช่ไหมฮะ39ถึง เท่าไหร่เอ่ย35ไหม39ถึง35เลท30นะครับแล้วก็35ปีขึ้นไป34ใช่ไหม34ลงขึ้นไปลงมา30บวกนะครับVIP 30บวกนะครับตอนนี้น่าจะ5ทีมแล้ว ถ้าดูไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่รุ่นอาวุโสถ้าท่านใดนี่นะครับมีเพื่อน มีพี่มีน้องครับรุ่น30ปีขึ้นไปนะครับสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ สนามฟุตบอลพูนทรัพย์ได้เลยนะครับ แข่งขันทุกวันอังคารนะครับ เอาละครับอยู่ทางด้านแมทธิวขยับมาที่ทางด้านเจ้าธงคืนมาที่เจ้า โกโก้ไหลมาแม่พี่นนท์ พี่นนท์กดขวาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับบอลหลุดออกหลังไปเสียแล้ว เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูของทางด้านโกบอลเฮาครับ ยกยาวๆมาแดดบนแล้วติดศีรษะของทางด้านแมทธิวโดนลงได้ครับพี่นนท์ครับขยับมาที่แดนขวานี่ครับสำหรับนี่นะครับคุณครูผินยกมาแล้วก็ถึงไหมโอ้โห ยังไม่ได้ครับติดทางด้าน โอ้น่าจะไม่โดนใครบอลหลุดออกหลังไปเสียแล้ว เอาละครับตวัดขึ้นมา เอาละครับทุ่มมาจังหวะนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านโกบอลเฮาครับแม่ขยับมาแดนขวายังไม่ผ่านทางด้านแมทธิวครับนี่ไปเป็นหน้าเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านร่องน้ำสีเหลือง ยกยัดมาก็ติดผู้เล่นไฟดีครับในออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของทางด้านโกบอนเฮาฮะ จะขยับยังไงครับยกยัดมา ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับนี่นะครับฝั่งทางด้านแดนขวา ทุ่มมา ขึ้นมาได้แล้วโตกลับไปแล้วโตกลับไปแล้วทางด้านจังโกโกเอ็นเคเอาไม่ใช่โกเซอร์วิสนี่แหละครับแม่เอ็นเคเซอร์วิสขยับมาที่นายธีรธงฝั่งทางด้านแดนขวาไหลสุดเส้นมาคัดแบ็กมาแล้วก็ปัง ไม่ถึงทางด้านช่างโก้ครับแม่ ยกมา นี่นะครับจากตีลังกาครับเล่นยากเกินไปครับผู้ตัดสินชี้ไปที่เตะ แบ็ค เอาละครับแม่ต้องขยับต้องรีบต้องเร่งแล้วครับสำหรับนี่แหละครับโกบอนเฮา เอาละครับยกมาที่แดนขวานี่แหละครับยังคุกคิกกันโย โดนบอลลงได้ครับสำหรับน้องน้ำสีเหลืองเฮ้ย เอามาที่เข้าด้านหลังเอ้ย ไอตัวนี้มันชอบเข้าด้านหลังนี่หว่าไอ้สายเหลือง
พี่เกมลงเลย
ช่างโก้
ขอบคุณครับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมึงนอนทำไมเลย ดาบเบนกับพี่ตันบอกว่ามึงนอนทำไมวะ เอาละครับอยู่ที่ทางด้านคุณต้นแล้วก็ป้อง แล้วก็ป้อง แล้วก็ป้องยังไม่ได้ครับนี่จังหวะสองเป็นใครโกบอลมาแล้วเว้ยยกขวายกขวาผ่านมาแล้วยังไงไหลมาที่แดนหน้า ยังอยู่ทางด้านโกบอลโกบอลเฮาเดินเกมช้านี่นะครับเข้าทางทางด้านน้องน้ำสีน้ำเงินเอียงทางด้านนี่แหละครับแม่โดมศิวกรโพไซชิปมาที่แดนกลางเอียงผ่านไหมนี่นะครับดีดมาที่โกบอลฝั่งทางด้านแดนขวาแล้วก็ยังไงอย่างไรแล้วลุกขึ้นมานี่นะครับไม่มีเสียงสัญญาณก็เดี๋ยวเพิ่มพับมาแล้วก็ออกหลังไปเสียแล้วครับ เจ้าทิวยกยาวๆไปที่แดนซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทิว
สวย
แล้วก็โป๊ะโอ้โห ยังไม่ได้ครับสำหรับทางด้านเจ้าธีรธง
ทำดีทำดี
นี่ครับอยู่ทางด้านโกบอนเฮาครับเซนเตอร์แบ็กของเขา ยกยาวๆมาแดนบน ยังไม่ผ่านทางด้านโดมศิวกร ยังมงเล่นครับสำหรับทางด้านพี่นนท์ นี่แหละครับยังอยู่ที่แดนกลางและสัญญาณบอกว่าฟาวเสียแล้วครับพี่น้อง ผู้ตัดสินบอกว่าต้องรอฟังเสียงสัญญาณนะครับ อยู่บริเวณกึ่งกลางสนาม ผู้ตัดสินกดกำแพงแล้วสัญญาณพร้อมแล้วจ้า <laughs> กดไม่ลง ออกหลังไปเสร็จแล้ว นี่หลังตั้งเตะเลิกกันใหม่อย่างด้านของศิวกรขยับมาที่นายธงโอ้โห ออกข้างไปแล้ว ธงยัดมา พลิกมาได้ครับสำหรับนี่นะครับแม่ พี่นนท์เอฟเคขยับมาที่แดนขวาธีรธงยัดมาที่ธนาชังโก้ถึงทางด้านนี้นะครับเจ้าต้นยกงัดพกไปซ้ายปัง เลีย
เฮ้ย
ลอย ไปอีกแล้วครับสำหรับไฟเดไนครับขยับมาที่แดนขวา ตัดเข้าในมายังไม่ผ่านแล้วนะสีเหลืองครับบอลขยับออกข้างไปเสร็จแล้วเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านนี้แหละครับไฟเดไนครับ ทุ่มมาที่ทางด้านไดมอนด์โยกซ้ายตัดเข้าในสูบเส้นธีรธงคัดแบ็กมายังคุกคิกกันอยู่ไหลมาค่อยมาเพิ่ม ยังไม่ได้จบครับยังไม่ได้อาร์เบโตกลับมาแล้วโกบอลเฮาเพื่อนเติมได้ไหมฝั่งทางด้านแดนซ้ายโดนสกัดออกข้างไป ยังทุ่มมาดีละพีนยันไปหนึ่งครั้ง ขยับมาที่แดนขวา เหี่ยทางด้านโกบอลเฮาครับยัดมาที่แดนหน้าตามหนามาตวัดมาตวัดเพิ่ม เรียบร้อยเฮอัชชา6-2เจ็บไหมครับปอกเจ็บ โอ้โหขยับไล่มาเลยครับสำหรับโกบอลเฮาครับ2-6
5 นาที5 นาที5 นาที
เอาละครับจะได้กดไหมนี่ครับสำหรับเจ้าน้ำสีน้ำเงิน
5 นาทีครับลงเลยครับ
เคาะสั้นๆมาที่ซ้ายครับสำหรับทางด้านต้น ตัดเข้าใน เสียบอลโกบอลเฮาอีกแล้วโกบอลเฮาไหลมาโอ้โหแกตัดสินใจยิง
พี่นุ่น
เพื่อนขยับนี่ขึ้นมาทั้ง3คนแล้วยังแกไม่จ่ายนี่นะครับตัดสินใจไม่ดีครับบอลออกหลังไป เริ่มกันใหม่ครับสำหรับไฟเดไนครับอยู่ด้านต้น ขึ้นมาพลิกมาเนี่ยสวยไดมอนด์กดขวามาแล้วก็เรียบ
สวย ปลดกัปตันด้วย ใครกล้าปลดกัปตันออก
ไม่ใช่พ่อหนูไหม ใช่ไหม
สวยครับ
7-2ครับโอ้โหคุณทีผมทียกมาติดหน้าศิวกรโพไซ มองย้อนหลังมาแดนกลางทางด้านโกบอลเฮาครับยัดมา
ได้
คือเย็น <laughs> เอาละครับอยู่ที่แดนขวายกมาทางด้าน NK ผมไม่ใช่นึกว่าเจ้าโก้เป็นพี่ชายของเจ้าโก้นี่เอง อยู่ที่แดนซ้ายไหลสุดเส้นมายังขึงกันอยู่เอาเลยปั๊มบอลมาจังหวะนี้ได้ไหม ขยับมาแดนขวาเจ้าต้นกดปัง กดปังไอ้จังหวะนี้ไม่ได้ยิงแล้วอยู่ทางขวายังออกแล้วครับ
อุ้ ย ดีดีได้จบครับ
เอาละครับยัดมาขยับมาจังหวะนี้เอานี่แหละครับไดมอนด์พลิกได้สวยดีดมาที่แดนขวาเจ้าตรงนี่แหละครับมีความเร็วไหลมาแล้วก็ปัง
อุ้ย
ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับแม่
สวย
เอาละครับอยู่ที่ด้านโกบอลเฮาครับแม่ โอ้โห เสียบอลให้ทางด้านไฟเดไนท์อีกแล้ว ขยับมาซ้ายระวังด้วยอยู่ที่แดนกลางนี่คือทางด้านไดมอนด์เอาเลยไดมอนด์ขยับขึ้นมาช่องนี้ธีรธงคัตแบ็กมาอีกแล้วแล้วก็ปัง
อุ้ย
เหลือจะเชื่อ ก็ต่อยิงออก ขยับมาแล้วที่แดนกลาง ยังไม่มีใครครับโกบอลตีบอลมาที่แดนขวา ยังอ่านไม่ได้ครับ ออกมาที่แดนซ้ายช่องนี้ศิวกรเติมมาได้ดีครับไหลยัดซ้ายมาแล้วก็ปัง
เออ
โอ้โห เหลือแต่เธอ
เมื่อกี้ยิงยากไปใช่ไหม
ให้เดียไปแทนพี่มอนก็ได้ครับ พี่มอนหมดแล้ว
เอาเลยครับอยู่ที่แดนหน้า ปั๊มบอลมาเจ้าต้นครับฉกไปได้ เจ้าต้นตัดเข้าซ้าย โยกหนึ่งตำแหน่งยังไม่ให้ยังไม่จ่าย
เดีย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  เดียคือใคร
ขยับมาสุดเส้นอีกแล้วนายธงยัดมาในวันนี้จับบอลได้ในกระกดขวาแล้วก็แม
ใคร ป่ะเดีย
่ หลุดออกหลังไปซะแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะครับที่มุมธงครับ
<laughs>
ดูมันเจ็บเลยนะ
ยกยาวๆมาตวัดขวามานะครับแม่ต้องทุบครับผู้รักษาประตูครับนี่
โอ้ย
โอ้โห ลูกยิงเหมือนโรนัลโดยกมาอีกแล้วทุบไม่โดนแต่เบเดียจับบอลไม่ดีต้องแก้ไขครับคืนมาที่นายธีรธงครับนี่มุมธงทางด้านแดนขวาไหลคัดแบ็กมาเปเดียตวัดมาแล้วก็ปัง
เยี่ยม
ว้าว go go ดู go
8-2ครับ
ไปหน่อยแรงเยอะๆทวงมันจะหมดก่อนไป ไปพักก่อนเนาะพอละ มาตรงนี้เดี๋ยวพอพอ
โอ้ย2 นาทีนี่นะ
สองทีเนี่ย
ประมาณนั้นครับ จะหมดแล้ว
นักเอาให้หมดเลยน้อง นี่ ไปเลย
เดี๋ยวลูกแรก เอ้ย สูตรนี้แหละครับสูตรนี้แหละ
เมาล้างไว้จากลูกพี่ก่อน อย่างจะดีใจเขาบุกเลยเนี่ย
ไม่ดูบอลเลย
เอาละครับแม่ขยับสกอร์นำห่างไปแล้วครับนี่สำหรับไฟเดย์ไนท์
อู
โอ้โห้ โอ้เลยบินด้วย
โอ้แฮ่
บินเลย
พุ่งเซฟเฉย
พี่ลี่เลยบินได้
ไหลมานี่แหละครับแม่ยกโด่งๆมายังอยู่ที่ด้านไฟเดย์ไนท์ครับนี่ตัดออกข้างไป ทุ่มของทางด้านโกบอลเฮาครับยัดมาปากประตูติดทางด้านศิวกรโพสาจังหวะสองทางด้านดาด้า ดาด้าดาด้าแตะแล้วก็พาวิ่งวิ่งแล้วก็ไปแล้วนี่นะครับควบม้าไปจนสุดเส้น
ขึ้นมะม่วงมาต้นมะม่วงมาต้นมะม่วง เดี๋ยวรอ เอ๊ะกูบอกรอมึงก็ไป
ยัด
แล้วก็ผู้ตัดสินครับให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาทำการแข่งขันครับสำหรับคู่นี้ครับ
9 2
เป็นทางด้าน ไฟเดย์ไนท์เอ็กถุงมือบอลยาชินครับเอาชนะทางด้านผมว่าท้าไปได้ด้วยสกอร์8-2ครับนี่ คู่สุดท้ายวันนี้ครับ ALP กับทางด้านซอปุ้ยลงทำการวอลในสนามได้เลยนะครับ
บินไทยเจไหม
บินได้บินได้
เห็นได้บินไหม
ไม่มีปีกเนาะ
เห็นไหม พี่น่ะไม่ฝากผมมา ฝากมาเลย
ฝากแล้วลูกนั้นน่ะ